พ กา เม จะ รูเป คิริ สิขระตะ เต จัน ตา ลี วิมา เน ที เป รา เท วิมา เน จะหาเมตรวนะขหะเนเคหะวัตถุม หิเขเต ภุม มาจายันตุ เท วาชระ ทรวิสเม ยะ ขะ คันทพนาคา ติดทาน ตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสา ทะโวเม สุนาน ตุ ขอเรียนเชิญคณะครูปีพาทย์มิตรชาญเมืองบรรเลงเพลงตะอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งอินทร์พรหมยมยักษ์ประจักษ์แจ้ง เทพทุกแห่งรับรู้สู่สถาน เทลาวนี วัดน้อมประชาสรรค์ ได้จัดงาน ทอดกฐินการงานพิธีศรีมงคล ขอเหล่าเทพเทวามาสถิต ทั่วทุกทิศทั่วทุกแหล่งทุกแห่งหน ทั้งบาดาลปัตภีที่เมืองบน จงมาดลชูช่วยอำนวยชัย16 ฟ้า 15 ดิน 14 น้ำขอจงค้ำจุนช่วยอวยสดใส แม้นปวงข้าพเจ้า ที่มาร่วมในพิธีครั้งนี้ หากมีทุกข์ทุกหายมาลายไป สุขสดใสสุขมั่น นิรันดร์กาล เมื่อมาได้รับรู้กันทั้งสามภพ ลูกขอนบอัญเชิญดำเนินสถาน เชิญเหล่าเทพทุกพระองค์ลงสู่งาน สาธุการงานพิธี ศรี มงคล
ประนม หัตถ์ นมัสการ ขึ้นเหนือเสียน ต่างทูปเทียน ไหว้ คุณครู ขึ้นบูชา
ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังอหังวันทามิ ขอเดชเดชะบารมี พ่อแม่ครูอาจารย์ โปรดดลบันดาลชัยมงคล ให้เกิดเป็นผลสำฤทธิ์ในพิธีทำขวัญกฐินประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ วัดน้องประชาสรรค์ด้วยเถิด
จะขอ เคารพหน้าคุณ ยบิดรมารดา ที่ได้เลี้ยงดู ลูกมา จนโตใหญ่
มาตาปิตาคุณังอหังวันทามิ ขอเดชเดชะบารมี แห่งพระบิดาพระมารดา ประสิทธิ์ประสาทพรชัยมงคลให้แก่ข้าพเจ้าหมอธีรเดชสังเพชรหมอกอฟโฟเอสและคณะตีปีพาทย์มิตรชาญเมืองจงได้รับพรเป็นที่มงคลจากบิดามารดา
จะขอเคารพนะ คุณ พระรัตนตรัยนะ ที่ได้คุ้มครอง ประเทศไทยนะ ให้ร่มเย็น
พุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโหติโลกนาทังอภิปูชยามิโชติโชติปรยโนสาธุสาธุสาธุ
ข้าพเจ้าจะทำขวัญนะ ในงานวันนี้ ข้าพเจ้าจะทำขวัญนะ ในงานวันนี้ ขออย่าได้มี ซึ่งโพยภัยนะ
เทวะเทวาประสิทธิเม เทวะเทวาประสิทธิพรชัยเทวะเทวาประสิทธิพรให้ เป็นชัยมงคล แก่ทุกคนทุกท่านผู้ร่วมพิธีทำขวัญกฐินณ วัดน้อมประชาสรรค์ ขอให้ดวงการงานเปิด ดวงสำเร็จดวงมหาสำเร็จจงเปิดดวงโชคลาภจงบังเกิดมีด้วยบารมีแห่งพ่อแก่เพชร บันดาลพร เธอ เรื ษี ผู้มีมนต์ในตาม นุสน พระคาถาจึงร้องเป็นนั้นแน่ดังวาจา กราบวันทา อัน ชนรี พระโยคี พระโยคีฤาษีเจ็ดตน ผู้เลิศล้น ญาณวิธีตันรุนติองค์แห่งจอมมุนี เป็นผู้ที่ เราเรียนมา มหาโยคี มหาโยคีอังคีรัตตวิสวามิตะ เมพระสิทธา ฤาษีกัสสปะเทปิดอนเทวาวามิกิรจนาเรื่องรามนังเกียนเชิญองค์ฤาษี นารอดผู้แทงตลอด สถิตเสถียรพระพรต มุนี ผู้ภาคเพียรในครูผู้เขียน เวทองค์การลูกคอ ท่าน ด้วยความมุ่งมา ฤาษีไวยศาสตร์ ผู้สืบสานเป็นผู้เรียนมนต์จากพันเนตรอุบาทอัฏฐกถาจารย์แต่งคัมภีร์มหาฤาษีอาคัตไสยะผู้เรื่องตบะ มีราศี มีน้ำหนักตัวดังพื้นพระธรณี พระโยคี ทรงปุญญาเชิญฤาษี ทุกระวา ที่เด็ดขาด ในว่าเชิญฤาษี ทุกระวาที่เด็ดขาดด้วยสัญญามีวาจาติดเอ้ย เอ้ย มีวาจาติดอิทธิฤทธิ์ศักดา นิมนต์ท่านมายังงานพิธี เชิญฤาษี พระพฤหัสผู้มีประวัติ รู้ราตรีท่านเป็นองค์ครูของเหล่าเทพในโลกีส่งมา ฤาษี ลีลาดมา ฤาษีพระศุกร์ ผู้เก่งกาจเป็นปิ ตุราชเหล่าอา สุราท่านเป็นองค์ครูนิ่งเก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 ่งท่านเป็นองค์ครูเหล่าเทพในโลกาฐานะ มังหา ราชครู เชิญฤาษี ปะ สุรามว่าไปตามตำรามีอยู่ท่านคือควานเพชร เอาควานเพชร ท่านเด็ดศัตรู สามโลกรู้ ความเกรียงไกร เชิญฤาษี พ่อแก่เพชรพระเพชรฉลูกัน ปัญญาสดนั้น น่าเลื่อมใส เป็นหนึ่งในครูผู้รู้หลักไตอีกผู้ตาไฟ ดำเนินมา เชิญฤาษีกันไร อย่าโกรธผู้รุ่งโรจน์ โดยเมตตา ท่านได้ปลูกข้าวเลี้ยงดูโลกาพระคุณเลิศฟ้าเหนือฟ้าแผ่นดินปัตตะโลคานิกึกกึกกึก กึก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 ปัตตะโลคา มหาดาบท ผู้ทรงรถ ไม่ราคินเป็นผู้ปรุงยา แม่น้ำระบินโรคภัยหายสิ้นแต่โบราณเชิญหมอชีวกโกมารพัฒน์ คงความรู้ทัดด้านเวชการเป็นแพทย์ผู้องค์พระโพธิญาณครั้งพุทธกาลบรมครู ทั้งฤาษี108 ตน ทั้งฤาษี108 ตนทรงอิทธิพล ครองความรู้ตามบักเดชานะยกให้เป็นครู ช่วยเชิดชู เชิดชูเอาบารมีหกทำพบแนวเนินเชิญเข้าขอท่านจงเข้าสู่โรงพิธีอีกครั้งพันเก้าพระดอมมุนีพ่อปู่ฤาษี องค์แก่เรียนฤาษีทั้งหมดนะลูกไม่ได้จกจงลูกน้อมจำนง ไว้เหนือเสียนขอกราบเบญจานะขอกราบเบญจาทุกวิชาที่เรียนดอกไม้ธูปเทียน ที่มีมาเล่าพามเก่าก่อน เล่าพามเก่าก่อนที่อยู่เนา นานกูเป็นเจ้าของโครงการที่ลูกศึกษาขอจงประสิทธิ์เนรมิตปัญญาด้วยเกตนันสันดาน จงโชคดีครูเท่าฝันเท้าดังสีแห่งสังมีตาทิพย์ดัง ดวงสุรีไม่เท้าศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์มากมีบำเพ็ญเพียรที่ เชิงเวพานอันคาทั้งหลายนะที่ได้สาธกจะขอหยิบจะขอยก ครูบา อาจารย์ท่านตื่นมาและท่านถือศีลมานะแต่กับการท่านมีญาณเนอภิญญามหาฤาษี อยู่ชั้นพรหมลูกขอประนมกลมก่อนวันทาฤาษีชั้นเทพ ขอเชิญมาตมดังวาจาที่ลูกอัญเชิญมหาฤาษี ทุกชั้นเอาเจนจบครบครันลูกสันระเบิน รู้เวทงในอย่ามางเบินท่านผู้เจริญ เอาวัฒนามุนีทั้งหมด ที่ในไตรภพลูกราบเคารพด้วยความศรัทธาผู้แต่งอักษรพรามมีก่อนมา อีกครั้งคาตา ดึกดำบรร ครู ศิลปะ 18 ประการที่สาอาจารย์และวิเศษสันผู้รุ่งเทวะเอกาตาพระพันรำลึกคุณท่านตาดูดีหรือสีทั้งหมด ที่ในโลกาครูนังเมตตาเด่งประเสริฐดีติดขอกราบการเชิญท่าน มาเพีย มาประทับยังที่โรงพิธีทำขวัญกฐินณวัดน้อมประชาสรรค์ ในปีนี้ณการบัดนี้ เธอ ขอ กราบนมัสการ ปู่เพชรฉลูกันหรือพ่อแก่เพชร ขอบารมีแห่งปู่เพชร บันดาลชัยมงคล ให้ปวงข้าทุกของชนที่มาร่วมในงานวันนี้ หากแม้น ลูกคิดสิ่งใดแล้ว เป็นไปในวิสัยของธรรม เป็นไปตามโดยชอบระบอบไปโดยธรรม แล้วไซ ขอบารมีแห่งพ่อครู ปู่เพชรบันดาลชัยมงคลให้ลูกให้หลาน ที่มาก้มกราบการบนบานศาลกล่าวต่อปู่บันดาลชัยมงคล ให้สำเร็จผลดังปรารถนา ขอให้ดวงสำเร็จเปิดดวงการงานเปิดดวงโชคลาภเปิดดวงมหาเศรษฐีดวงคนพบอุปถัมภ์ คำหนุนดวงให้ทุกท่านด้วยบารมีแห่งพ่อแก่เพชร ปู่เพชรฉลูกัน บันดาลชัย มงคล ด้วยเถิด